สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เรามาพบกับช่อง
วันนี้กลับมาพบกับช่อง ท2 Channel สวัสดีค่ะครูหน่อยค่ะ สอนอยู่ห้อง PP1 ค่ะ
ค่ะ คุณครูวิวีค่ะ สอนอยู่อนุบาล1/1ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูแตงกวาค่ะ สอนอยู่ห้องอนุบาล1/2ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้ครูหน่อยมีนิทานมาฝากหนึ่งเรื่อง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า มืดตึ๊ดตือ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง มืดตึ๊ดตือ ตึ๊ดตือ มืดตึ๊ดตือ เสียงฮือฮือป๋องกลัวผี ความมืดมาทุกทีในห้องนี้ตอนกลางคืน มองซ้ายและมองขวา ป๋องผวานอนตาตื่น กลัวผีเข้ามายืน ทะมึนเหมือนในทีวี เด็กๆนั้นกลัวผี เพราะว่ามีความสงสัย ข้างนอกเสียงอะไร หรือนั่นใครส่งเสียงมา จินตนาการพาเตลิดทำให้เกิดแต่ปัญหา เสียงแมวงาวงาวเสียงหมา ล้วนชักพาให้หวาดกลัว มาเถิดมาวันนี้ ดูให้ดีอย่าเดามั่ว ความมืดที่เคยกลัว แท้จริงแล้วคืออะไร จุจุเสียงฉันทัก เจอบ่อยนักตามหลอดไฟ กินแมลงอิ่มกว่าใครตัวเล็กใหญ่อร่อยดี ตัวฉันเปลี่ยนสีได้ หางขาดไปไม่รอรี งอกใหม่ทันท่วงที ทายดูสิ ฉันคือใคร ตะตะตะตับแก เด็กกลัวแย่เพราะเสียงฉัน ผู้ใหญ่มักเล่ากันบอกว่าฉันกินตับใคร ที่จริงฉันไม่แย่ คนมัวแต่กลัวกันไป ฉันกินแมลงใหญ่ ตับของใครฉันไม่เคยกิน กรีดกรีดจี๊ดจี๊ดเสียงตีปีก เอาสองซีกมาสีกัน ฉันทำตัวเพื่อแข่งขันอวดประชันเพื่อเสียงดนตรี ขับร้องในค่ำคืนขานลำนำแห่งพงพี ท้องทุ่งกว้างใหญ่นี้ทั้งราตรีเสียงฉันครอง เอ๊ะตัวอะไรนะ วิ่งวิ่งเสียงดังกว่า ฉันนี่หนาศิลปินใหญ่ อดทนอยู่ข้างในใต้รากไม้มา7 ปี คืนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เพราะว่าภารกิจมี หาคู่ในราตรีก่อนชีวีจะดับลง เอ๊ะตัวอะไรนะ ผึบผับผึบผับ บนเสียงท้องฟ้า ช่วงเวลาคนหลับไหล ผีกระหังก็ไม่ใช่ ฉันคือใครไหนลองมอง เอ๊ะตัวอะไรนะ พวกฉันนั้นถูกแยกแบ่งจำแนกออกเป็นสอง กินผลไม้ทุกสีทอง อีกพวกผองกินแมลง เอ๊ะตัวอะไรนะ สวบสวบ เสียงเลื้อยผ่าน อย่าอาจหาญเข้ามาใกล้ เด็กๆรีบหลบไป ฉันยังไม่อยากฉกเธอ ฉันคือตัวอะไรนะ สุดท้ายป๋องก็รู้ความมืดอยู่คู่กับเรา แดดร้อนกลายเป็นเงาเพื่อนของเรามิห่างไกล ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่านิทานเรื่องนี้ที่ครูหน่อยทำเสียงมีสัตว์อะไรบ้าง เด็กๆไปเฉลยในภาพที่ครูหน่อยให้เด็กๆดูนะคะ งั้นวันนี้ครูหน่อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สัปดาห์นี้เรามาเจอกันสัปดาห์ที่เท่าไหร่คะคุณครูแตงกวา
สัปดาห์ที่ 23 ค่ะ
เอ๊ะแล้ววันที่เท่าไหร่คะคุณครูวิวี
ค่ะ วันที่ 15 ถึงวันที่ 19 พฤศจิกายน พศ 2564 ค่ะ
สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยเรื่อง หน่วย
หน่วยกลางวันกลางคืนค่ะ
กลางวันกลางคืนค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูการแต่งกายของคุณครูแตงกวาและคุณครูวิวีกันนะคะ ว่าเขาแต่งตัวแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ดูที่ชุดของคุณครูแตงกวาเลยค่ะ เป็นชุดทำงานในช่วงตอนไหนคะคุณครูแตงกวา
ตอนกลางวันค่ะ
อ๋อ แล้วชุดของครูวิวีล่ะคะ เป็นชุดอะไรคะ
เป็นชุดนอนค่ะ ใช้พักผ่อนในเวลากลางคืนค่ะ
ค่ะ แล้วความแตกต่างนะคะของเวลานะคะ กลางวันมีความแตกต่างกันอย่างไรคะคุณครูแตงกวา
ในเวลากลางวันนะคะก็จะมีดวงอาทิตย์นะคะดวงใหญ่เลยค่ะแล้วก็จะมีเป็นสีส้มแดงนะคะจะให้แสงสว่างกับเราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้เยอะมากๆเลยค่ะ
เอะแล้วความแตกต่างของเวลากลางคืนล่ะคะคุณครูวิวี
ค่ะ แล้วในเวลากลางคืนนะคะ จะมีบรรยากาศที่มืดค่ะ จะเห็นดวงจันทร์ชัดเจน การมองเห็นนะคะจะลดลง และบรรยากาศในตอนกลางคืนค่ะ จะมีบรรยากาศที่เย็นจัดค่ะ
ค่ะ แล้วช่วงเวลากลางวันเริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่คะคุณครูแตงกวา
เวลาในช่วงกลางวันนะคะ จะสังเกตจากพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ไปที่พระอาทิตย์ตกนะคะ จะเป็น6โมงเช้าถึง6โมงเย็นค่ะ
แล้วช่วงเวลาของตอนกลางคืนล่ะคะคุณครูวิวี
ค่ะในเวลากลางคืนนะคะจะสังเกตจากหลังจากพระอาทิตย์ตกค่ะ จนถึงพระอาทิตย์ขึ้นนะคะตั้งแต่เวลา6โมงเย็นจนถึง6โมงเช้าค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วกิจกรรมนะคะที่เราทำในช่วงเวลากลางวันมีอะไรบ้างคะคุณครูแตงกวา
กิจกรรมนะคะที่ทำในช่วงกลางวันนะคะ ตั้งแต่ตื่นนอนนะคะ ก็คือตื่นนอน ล้างหน้าแปรงฟัน อาบน้ำ รับประทานอาหาร ทั้งอาหารเช้าและอาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันของตนเอง ถ้าเกิดเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะไปทำงานนะคะ ส่วนเด็กๆก็มีหน้าที่ไปโรงเรียนค่ะ
แล้ววันนี้ของชุดของคุณครูแตงกวาก็คือเป็นชุดทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเป็นช่วงเวลากลางวันที่คุณครูแตงกวาทำงานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครูหน่อย
แล้วกิจกรรมของเวลากลางคืนมีอะไรบ้างคะคุณครูวิวี
ค่ะกิจกรรมในช่วงเวลากลางคืนนะคะคือการรับประทานอาหารเย็นค่ะการอาบน้ำดูหนังฟังเพลงและการพักผ่อนค่ะเราควรพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ค่ะ แล้วครูหน่อยก็สงสัยอีกนะคะว่าสัตว์อะไรนะคะที่จะหากินในช่วงเวลากลางวันคะ
สัตว์ที่จะหากินในช่วงกลางวันนะคะ ก็จะมีม้าค่ะ
โอ้
ไก่ค่ะ
โอ้
และแมวค่ะ
โอ้
แต่นอกจากสัตว์ที่คุณครูแตงพูดถึงนะคะ ยังมีสัตว์อีกมากมายนะคะ ที่หากินในช่วงเวลากลางวันค่ะ
ค่ะ แล้วสัตว์ที่หากินเวลากลางคืนหรือว่าที่เราพบเจอในเวลากลางคืนมีสัตว์อะไรบ้างคะ
ค่ะหิ่งห้อยค่ะ ค่ะเจ้าหิ่งห้อยนะคะจะมีไฟอยู่ที่ก้นนะคะแล้วก็จะออกหากินตอนเวลากลางคืนค่ะ ค่ะแล้วตัวที่สองนะคะนกฮูกค่ะ นกฮูกนะคะจะออกหากินเวลากลางคืนค่ะแล้วก็จะมีสายตาที่แหลมคมมากเลยค่ะและสัตว์สุดท้ายนะคะก็คือค้างคาวค่ะ จะออกหากินเวลากลางคืนนะคะค้างคาวและนกฮูกนะคะในเวลากลางวันเขาจะนอนหลับพักผ่อนค่ะ
แล้วประเพณีอะไรที่จัดในเวลากลางวันบ้างคะคุณครูแตงกวา
ประเพณีที่จัดในเวลากลางวันนะคะ มีมากมายเลยค่ะ แต่วันนี้คุณครูแตงจะเสนอหนึ่งประเพณีนะคะ นั่นก็คือประเพณีวิ่งควายค่ะ จะอยู่ในภาคตะวันออกของเราจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ
ซึ่งติดกับจังหวัดระยองของเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณครูหน่อย
แล้วประเพณีที่จัดในเวลากลางคืนมีอะไรบ้างคะคุณครูวิวี
ค่ะประเพณีนะคะที่จัดในเวลากลางคืนนะคะของคุณวิวีก็คือประเพณีลอยกระทงค่ะ
เอะแล้วประเพณีลอยกระทงตรงกับวันที่เท่าไหร่คะคุณครูแตงกวา
สำหรับปีนี้นะคะ ประเพณีลอยกระทงของเรานะคะ จะตรงกับวันที่ 19 พฤศจิกายนค่ะ ขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ค่ะ
อ๋อค่ะ เอ๊ะจะถึงแล้วใช่ไหมคะคุณครูแตงกวาคุณครูวิวี
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะเด็กๆคะวันนี้นะคะครูหน่อยก็เลยจะขออนุญาตเด็กๆนะคะพาเด็กๆนะคะไปดูวิธีการทำกระทงแต่ครูหน่อยก็ยังสงสัยอีกว่านอกจากกระทงเนี่ยสามารถทำจากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆได้เยอะแยะมากมายเลยทำจากอะไรได้บ้างคะคุณครูแตงกวา
ใบตองค่ะ
แล้วอะไรอีกคะคุณครูวิวี
ขนมปังค่ะ
โอ้มีหลากหลายมากเลยพร้อมแล้วเด็กๆไปดูวิธีการทำกระทงจากคุณครูทั้ง3ท่านกันเลยนะคะ
ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับการทำกระทงวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะขอแนะนำอุปกรณ์ของเราก่อนนะคะ ว่าอุปกรณ์ในการทำกระทงมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ต้นกล้วยนะคะ เรามาตัดนะคะให้เป็นแว่นแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่สองค่ะ ใบตองค่ะ อย่างที่สามนะคะ ดอกไม้ค่ะสำหรับตกแต่งนะคะ กระทงของเราค่ะ
ค่ะ และอย่างที่สี่นะคะนี่เลยค่ะแม็กค่ะ ห้านะคะกรรไกรค่ะ และสุดท้ายค่ะที่ขาดไม่ได้เลยคือเข็มหมุดนะคะจะเป็นกล่องลักษณะแบบนี้เข็มจะเล็กๆนะคะ
เอ๊ะคุณครูวิวีคะทำไมเราถึงต้องจัดประเพณีลอยกระทงคะ
ค่ะประเพณีลอยกระทงนะคะจัดขึ้นเพื่อขอขมาพระแม่คงคาค่ะ
คุณครูหน่อยค่ะทำไมเราถึงต้องขอขมาพระแม่คงคาคะ
อ๋อทำไมเราจะต้องขอขมาพระแม่คงคาเพราะว่าบางครั้งนะคะเราต้องใช้น้ำนะคะในการดื่มกินหรือว่าอาบน้ำบางครั้งเราอาจจะทำให้แม่น้ำนะคะสกปรกโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ บางทีไปเที่ยวทะเลแล้วเราไปเล่นน้ำขยะอาจจะลอยไปที่ทะเลทำให้น้ำสกปรกได้เราถึงมีประเพณีวันลอยกระทงค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเราไปดูวิธีการทำกระทงกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะครูหน่อยก็จะเอาต้นกล้วยนะคะที่คุณครูแตงกวาบอกนะคะเป็นบางๆแบบนี้นะคะเลื่อยเป็นแผ่นบางๆนะคะแล้วครูหน่อยก็จะตัดใบตองนะคะเป็นรูปทรงกลมของ ต้นกล้วยแบบนี้นะคะแล้วก็จะใช้นะคะ ตะปูเล็กๆแบบนี้นะคะติดลงไปนะคะก่อนที่เด็กๆจะตัดให้เป็นวงกลมเด็กๆนะคะทาบไปกับต้นกล้วยก่อนนะคะขั้นตอนนี้เด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะเพราะว่าอันตรายนะคะตรงนี้จะเป็นตะปูที่แหลมนิดนึงนะคะ พอเรายึดแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะครูหน่อยก็จะมาสอนวิธีการพับกลีบกระทงนะคะ เด็กๆดูนะคะ วิธีการพับกลีบกระทงนี่คือใบตองที่คุณครูแตงกวาบอกนะคะครูหน่อยก็จะจับไปที่ใบตองนะคะ แล้วก็จะหมุนพลิกอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วครูหน่อยก็จะซ้อนกัน แล้วก็เอาไปติดที่กระทงนะคะ เด็กๆดูนะคะตอนนี้ครูหน่อยเริ่มทำไปบ้างแล้วนะคะ แล้วครูหน่อยก็จะทำกลีบที่ครูหน่อยทำให้เด็กๆดูนะคะ เอามาติดนะคะ ตอนนี้กลีบกระทงเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะติดไปที่ข้างของต้นกล้วยนะคะ โดยใช้ตะปูแบบนี้นะคะ ติดลงไปฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ด้านละอันนะคะ ติดอย่างนี้นะคะ ติดแบบนี้เลย ติดไปให้รอบกระทงเลยนะคะ พอติดเสร็จแล้วก็ได้ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้กระทงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะเอาดอกไม้มาตกแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ปักธูปกับเทียนลงไปตรงกลางนะคะ เราก็จะได้กระทงแสนสวยไว้ลอยกันแล้วค่ะ
คุณครูหน่อยคะนอกจากเราจะทำเป็นรูปทรงแบบนี้แล้วยังทำเป็นแบบอื่นได้อีกไหมคะ
โอ้ได้เยอะเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะอุปกรณ์ต่างๆที่เมื่อกี้คุณครูวิวีและคุณครูแตงกวาบอกนะคะ ว่าทำจากขนมปังก็ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็จากใบไม้ก็ได้ หรือว่าจากผักก็ได้นะคะ
ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะสนใจนะคะ ก็ร่วมกันทำกระทงนะคะ แบบนี้เลยนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็นำไปลอยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้นะคะ เป็นสถานการณ์อะไรคะคุณครูหน่อย
อ๋อ มีโรคระบาดก็คือโรคโควิดนั่นเองนะคะ เวลาที่เด็กๆไปลอยกระทงนะคะ เด็กๆก็จะต้องใส่อะไรคะ
ใส่แมสค่ะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ ไม่ให้ติดกับเด็กๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมส่งรูปที่เด็กๆไปลอยกระทง คู่กับกระทงแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ ถ่ายมาส่งไลน์กลุ่มในห้องเรียนของตัวเองนะคะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันเลยค่ะ
ค่ะ งั้นคุณครูแตงกวา คุณครูวิวีมาลอยกระทงพร้อมครูหน่อยเลยนะคะ เรามาขอขมาแม่น้ำพร้อมกันเลยนะคะ
ลอยกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการบ้านของสัปดาห์ที่ 23 ของเรานะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ อุปกรณ์ ได้แก่นี่ค่ะดินสอนะคะใช้สำหรับเขียนชื่อของเด็กๆค่ะค่ะส่วนนี้ค่ะสีไม้นะคะสำหรับเด็กๆใช้ในการระบายสีใบงานค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยนี่ใบงานของเราค่ะ
ค่ะใบงานของเรานะคะอันดับแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสี ไหนเราลองมาดูพร้อมกันนะคะ ข้างบนเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ
มีรูปพระจันทร์ค่ะคุณครูแตงกวา ควรจะเป็นเวลากลางคืนนะคะ
ส่วนด้านล่างเป็นกลางวันนั่นเองค่ะ เพราะมีดวงอาทิตย์นะคะ วิธีการทำง่ายๆมากเลยค่ะ พอเราหันด้านนี้ระบายสีครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆหันกลับไปอีกด้านนึง ว้าว เอ๊ะ รูปอะไรคะ
รูปโลกค่ะ
เด็กๆอาจจะยังมองไม่เห็นภาพ แต่ว่าอันดับแรกครูแตงอยากให้เด็กๆระบายสีภาพให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทั้งสองด้าน และเดี๋ยวคุณครูแตงจะมาสอนวิธีการพับนะคะ ให้ลูกโลกของเรานะคะ เป็นลูกกลมๆเลยค่ะแบบนี้ วิธีการพับนะคะง่ายๆเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ แบออกอย่างนี้เลยนะคะ พับครึ่งก่อนค่ะ พับครึ่งก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พับส่วนท้ายนะคะ
ครึ่งหนึ่ง
พับเข้ามาอีกครึ่งหนึ่งให้อยู่กึ่งกลางนะคะ แล้วก็พับเข้าหากันอีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อเข้าหากันแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้เป็นรูปโลกนะคะ รูปกลมๆแบบนี้เลยค่ะ พอเด็กๆได้รูปโลกแบบนี้แล้ว พอเราเปิดเข้ามา ว้าว เด็กๆก็จะเห็นกลางวันกับกลาง
คืนค่ะ
ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากมีใบงานสวยๆแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจทำงาน แล้วก็นำมาส่งคุณครูกันทุกคนเลยนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ได้เรียนหน่วยกลางวันกลางคืนและวันลอยกระทงไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านตามที่คุณครูสั่ง แล้วก็อย่าลืมทำอะไรคะคุณครูวิวี
ค่ะอย่าลืมนะคะถ่ายรูปนะคะหากเด็กๆได้ไปลอยกระทงกับคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองนะคะลงในไลน์กลุ่มของพวกเราได้เลยนะคะและอย่าลืมนะคะหากไปลอยกระทงนะคะอย่าลืมสวมแมสทุกคนเลยนะคะและที่สำคัญนะคะหากเด็กๆได้ออกไปข้างนอกนะคะ ช่วยกันรักษาความสะอาดกันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทั้งสองท่านนะคะต้องขอลาไปก่อนค่ะ
จริงนะเนี่ย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ